การเลือกตั้งประธานาธิบดีเอกวาดอร์ ตอนนี้ รอบแรกผ่านไปที่บอกว่า รอบแรกผ่านไปเพราะว่า รอบแรกเนี่ยไม่มีผู้สมัครคนใดที่ได้ถึง 40% เนี่ยนะครับ โดยเป็นไปตามคาด คือว่า ผู้สมัครฝ่ายซ้าย แองเดรส อารัวสเนี่ยคะแนนนำนะครับคะแนนนำแต่ได้ 30% นะครับ 32% ส่วนคนที่จะเป็นที่2เนี่ย เฉือนกันแค่เปอร์เซ็นต์เดียวคือแข่งกันระหว่าง คุณยาคูเปเรสนะครับกับ กิเลโมลาโซ ยาคูเปเรสนี่เป็น ตัวแทนจากชนกลุ่มน้อยนะครับส่วนคุณลาโซเนี่ยเป็นฝ่ายขวา คือ ยาคูเปเรสเนี่ยได้ 20% ส่วนลาโซเนี่ยได้ 19% ดังนั้นเนี่ย คือตาม คะแนนแบบนี้ก็จะต้องจัด ครั้งที่2นะครับวันที่ 11 เมษายนนะครับซึ่งก็จะ เป็นวันเดียวกันกับที่ เปรูมีการเลือกประธานาธิบดีเช่นเดียวกันดังนั้นก็เป็นที่น่าสนใจนะครับผลการเลือกตั้งในลาตินอเมริกาเนี่ย ว่าแนวโน้มจะเป็นยังไง แต่ว่าอย่างที่เห็นได้ชัดว่าคราวนี้ผู้สมัครฝ่ายซ้ายมีคะแนนนำนะครับส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยที่จะขึ้นมาสู้กันในรอบที่2เนี่ยก็เป็นชนกลุ่มน้อยที่ดูในเรื่องของ Human Rights นะครับเป็นคนที่เคลื่อนไหวในสหภาพแรงงานนะครับ ดังนั้นก็ถ้าจะว่าไปก็ กึ่งๆเป็นการต่อสู้กันระหว่างฝ่ายซ้าย2คนนั่นแหละอาจจะเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ ในระยะเวลาสั้นๆของเอกวาดอร์นะครับที่การเลือกตั้งเป็นแบบนี้นะครับดังนั้น ผมก็คิดว่านะครับ คือการเลือกตั้งเนี่ย เป็นการเลือกตั้งที่ smooth นะฮะราบรื่นมากนะครับมีผู้สังเกตการณ์จากต่างประเทศ 225 คนนะครับ มาจากสหภาพยุโรปมาจากทางลาตินนะครับแล้วก็มาจากที่อื่นๆนะครับ ก็ ค่อนข้างจะเรียกว่า ผลการเลือกตั้งเป็นไปตามคาดนะครับ ในช่วงที่ผมเดินทางไปผมก็พยายามสอบถาม คนในเอกวาดอร์เรื่องนี้นะฮะเขาก็พูดแบบนี้นะฮะ ก็คงเป็นแบบนี้แล้วในท้ายที่สุดก็คงจะต้องรอวันที่ 11 เมษายน ในการที่จะเป็น second round แต่ปัญหาตอนนี้นะครับปัญหาตอนนี้ก็คือยังมีการ challenge ผลการเลือกตั้งอยู่ระหว่างว่าใครจะเป็นคนที่มีคะแนนเป็นอันดับ2ที่จะขึ้นมาสู่ รอบ2เนี่ยนะครับเพราะว่าอันดับ2กับอันดับ3เนี่ย 20% กับ 19% ห่างกันนิดเดียวนะครับ ก็มีเรื่องของการฟ้องคดี ยังมีคดีความในศาล ก็ต้องรอดูนะฮะเพราะว่าฝ่ายที่แพ้ก็บอกว่า มี มีหลักฐานการโกงนะฮะอีกฝ่ายที่นำก็บอกว่าไม่มีหลักฐานการโกงนะครับก็เนี่ย เป็นสิ่งที่จะต้อง ไปเปิดเผยกันในศาลนะครับว่า ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยต้องนำหลักฐานมานะครับนำหลักฐานมาแล้วก็ ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยเร็วเนี่ย ในท้ายที่สุดเราก็จะได้มีผู้สมัคร2คนใช่ไหมฮะผู้สมัคร2คนก็จะไป face off กัน ก็จะได้คนที่จะเป็นผู้ชนะ ซึ่งจะเป็นประธานาธิบดีต่อไปนะครับก็ยังต้องจับตามองดูอยู่เพราะว่า คือในเอกวาดอร์เนี่ย การเลือกตั้งเนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่ สถานการณ์ภายในเนี่ย ได้รับผลกระทบอย่างยิ่งจาก วิกฤตด้านสาธารณสุขนะครับเรื่องของโควิด และก็เศรษฐกิจที่ตกต่ำ ดังนั้นเนี่ย ในฐานะที่เป็นประเทศที่เศรษฐกิจเนี่ยหดตัวมากที่สุด คนก็ จะปฏิเสธในเรื่องของนโยบายเสรีนิยมนะครับคนก็ อยากจะให้รัฐบาลเนี่ย มาหาทางช่วย มาหาทางปกป้องตัวเอง ก็ต้องดูกันต่อไปว่า จะเป็นยังไงนะครับ ในช่วงเวลาอีกไม่นานเนี่ยนะครับ